เผยสเปค Oppo A16 ปรับดีไซน์ใหม่ใช้จอ 6.52 นิ้ว ชิป Helio G35 ราคาประมาณ 4,590 บาท อีกไม่กี่เดือน Oppo A15 ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วจะมีอายุครบ 1 ขวบแล้วนะครับ ในที่สุดบริษัทก็ตัดสินใจคลอดทายาทรุ่นถัดไปจะมาในชื่อ Oppo A16 ซึ่งตัวนี้จะยังใช้หน้าจอขนาด 6.52 นิ้วเท่าเดิมนะครับ แล้วก็กล้องหลังให้มา 3 ตัวเหมือนเดิม แต่ดีไซน์จะมีการปรับเปลี่ยนให้ดูดีกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของชิปเซ็ตจะใช้ Helio G35 แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์สำหรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมีการย้ายจากด้านหลังตัวเครื่องมาไว้ตรงปุ่ม power แทนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งกล้องหลัง 3 ตัวจะเรียงเป็นแนวตั้งแทน กล้องตัวหลักให้มา 13 ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro 2 ล้าน อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล อันนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ใส่เลนส์ ultra wide มานะครับสำหรับดีไซน์ของหน้าจอยังใช้หน้าจอรอยบากทรงหยดน้ำนะครับ ความละเอียด HD Plus เหมือนเดิม มีขอบเขตสีครอบคลุม 71% ของ NTSC ส่วนกล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีฟีเจอร์ปรับความสว่างอัตโนมัตินะครับ จะใช้ AI เข้ามาช่วยให้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ทาง Oppo เรียกเทคโนโลยีนี้ว่าหน้าจอแบบ Eye Care สเปคโดยรวม Oppo A16 ใช้หน้าจอ IPS 6.25 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh Rate 60 Hz นะครับ ความสว่าง 480 nit ตัวชิปใช้ Helio G35 RAM ให้มา3 GB เป็นแบบ LPDDR4 นะครับ ROM 32 GB ยังใช้ eMMC 5.1 กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 13 ล้าน f 2.2 Macro 2 ล้าน f 2.4 เลนส์ depth 2 ล้าน f 2.4 กล้องหน้า 8 ล้าน f 2.0 Wi-Fi รองรับ 5G นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน5 พอร์ต USB เป็น Type C มีช่องแจ็ค 3.5 มิล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อม Android เวอร์ชัน11 ครอบด้วย ColorOS 11.1 จะมีให้เลือก 3 สีนะครับ สีฟ้าเงินแล้วก็ดำสำหรับราคาวางจำหน่ายประมาณ 4,590 บาท ก็ถือว่าไม่แพงจากรุ่นก่อนนะครับ เบื้องต้นตอนนี้จะวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกนะครับ ส่วนในบ้านเราก็ต้องคอยติดตามกันอีกทีนะครับ ถ้ามาบ้านเราอาจจะใช้ชื่อ Oppo A37 2021 ก็เป็นได้ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ